นะคุณจิรพรมาแล้วนะครับ
ค่ะจากบริษัท Top Tier ไอ ที Manpower นะคะ ก็คือหาคนทางด้าน ไอ ที โดยเฉพาะนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตำแหน่งที่มา challenge เป็น ไอ ที ไหมครับตำแหน่งอะไรฮะวันนี้
เป็น Java Dev อะค่ะ
Java Dev อันนี้ผมคิดว่าตรงตัวถูกไหมครับ เน้นไปที่พวกแบบ Java อย่างเดียวหรือว่าแบบต้อง
น้องต้องได้ตัว Spring Boot อะค่ะ
ถ้างั้นเราเริ่มจากการใส่ชื่อตำแหน่งเลยไหมน้องป๊อปเราใส่เป็น Java Developer นะครับใส่เข้าไปได้เลย
Java Developer
แล้วก็เหมือนที่เราคุยกันในตำแหน่งอื่น เราแนะนำว่าให้เราเลือกชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับคอนเซปต์นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะทุกท่านอะไรที่มันก้ำกึ่งจะเลือกดีหรือไม่เลือกดี หลักการคือให้เลือกไปก่อน อะไรที่มันดูก้ำกึ่งให้เลือกไปก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับเราจะไปตัดกรองจาก keyword อีกทีหนึ่ง
สุดท้ายอยากได้แค่ Java กับ Spring Boot Keyword จะเป็นตัวสกรีนให้ทุกคนอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
แค่นี้ก็ได้น้อยแล้วค่ะ
แต่เราตั้ง งั้นชื่อตรงกลางเดี๋ยวเราเลือกให้คุณจิราพรนะครับจะเห็นว่าเลือกสี่ชื่อนี้มันจะเพิ่มอีกเป็นสี่หมื่นหกพัน
ครับ
แล้วแล้วถ้าเดี๋ยวเราไปตัด keyword ด้วย Java กับ Spring Boot เนี่ยเดี๋ยวมันจะลดลงเองดีไหมครับคุณจิราพร
ได้ค่ะ
keyword เน้นๆเนี่ย Java นะครับ Spring Boot
ค่ะ
ครับ
เพิ่มเติมนิดนึงแล้วพวก Angular พวก React พวกนี้เอาไหมครับ
ไม่อะค่ะ
โอเค งั้นเอาเป็นแค่ Java กับ Spring Boot ทีมงานลองพิมพ์
ครับงั้น
Spring แล้วก็วรรค Boot อีกทีนึงครับเผื่อบางทีใครเด็กเขียนไม่เหมือนกัน บางทีจะมีวรรคหรือไม่วรรค
แล้วก็ขอ Spring Boot ติดกันแบบไม่เติม S ด้วยเอาแบบเติม S และไม่เติม S นะครับแต่อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตเผื่อไว้ก่อนนะโอเคนะครับ
โอเค มาดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ ขึ้นมา หกพัน กว่าคนจะเห็นว่าการแสดงผลขึ้นมาเนี่ย จะขึ้นเป็น Java Developer หมดเลย เห็นไหมครับ คนก็จะเป็น Java และที่สำคัญนะครับ จะมีคำว่า Spring Boot ใน Resume ด้วยแบบนี้นะครับ
อย่างคนนี้ครับถ้าเราพิมพ์
มา
Spring Boot ติดกันนี่อาจจะไม่ขึ้นนะขอบคุณพี่ป๊อปที่เว้นวรรคให้ด้วยนะ
ถูกต้อง ต้อง
เป็น
นะฮะ
ต้อง
โอเคเดี๋ยวดูคนที่สองนิดนึงครับ Software Engineer โอเคแล้วก็มี Spring Boot กับ Java
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะน้องป๊อปเพราะว่าเมื่อสักครู่อ่ะเราไม่ได้เลือกชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมอ่ะเราเลือกแค่ Java Developer อย่างเดียวอ่ะเราก็จะไม่เจอคนนี้นะครับนึกภาพไหมเพราะว่าคนนี้เขาไม่ได้ใช้ชื่อตำแหน่งเป็น
ถูก
Java Developer เขาใช้ชื่อตำแหน่งเป็น Software Engineer หรือเป็น Programmer แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรซูเม่ของเขาอ่ะก็จะได้ทั้ง
เอ็น
Java แล้วก็ Spring Boot แบบนี้ด้วย
ถูกครับ
เป็นภาษาที่เขาเขียนได้ Angular ก็ได้นะครับแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวลองสไลด์ลงมาด้านล่างนะครับอย่างคนนี้อาจจะเป็นตัวอย่างของคนที่ชื่อตรง Java Dev ตรงๆแล้วก็มี Java กับ Spring Boot Spring Boot เจอได้
เงินเดือนน้องเขาใส่ผิดไหมคะ
โอเคน่าจะใส่ผิดนะครับ
อ๋อ อาจอาจจะตกศูนย์ไปประมาณนี้อันนี้คือคือชื่อตำแหน่งกับ keyword แต่ผมว่าของคุณจิรพรเนี่ยตรงตัวแค่จะแนะนำว่าชื่อตำแหน่งอะครับอย่าแคบคือ
ค่ะ
ใช่
บางทีไปติดแค่ว่า Java Developer อย่าลืมเลือกชื่ออื่นเพราะในตลาดเรียกกันเป็นสิบชื่อเลยครับในสาย ไอ ที ไอ ที เน้นที่ keyword คนนี้ Application Developer แต่ถามว่าเขามี Java กับ Spring Boot ไหมเขามีเหมือนกันแต่ของคุณจิรพรมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ปกติส่วนมากก็ดูตัวเงินเดือนที่น้องเขา request ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคกรองเงินเดือนอีกสักหน่อยไหมน้องป๊อปเพราะอย่างที่บอกก็คือเว็บเราอ่ะเรากรองเงินเดือนได้จริงๆกรองจริงไม่หลอกนะครับคือเราอยากได้เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่เงี้ยเราใส่ได้เลยอย่างนี้อย่างนี้เอา
อาจจะ ขอไม่ไม่เกินหกหมื่นนะคะเพราะว่าบางทีต้องไปเสนอทางลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
อ่ะลอง
งั้นเราใส่สูงสุดหกหมื่นนะครับ
หกหมื่นนะครับ ดูผล
และส่วนมากก็คือหาเป็น outsource ด้วยค่ะ เป็น contract ไม่ใช่เป็น permanent
อันนี้อาจจะต้องลองคุยดูไหมน้องป๊อป
ลองคุยลอง
ใช่
ใช่ใช่
ความยากขึ้นมา step หนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ สามพันแปด
ก็ยังเยอะอยู่นะ
ร้อย อันนี้จับกับเงินเดือนปัจจุบันนะครับ คือแปลว่าช่องบนเงินเดือนล่าสุดจะต้องไม่เกิน หกหมื่น แต่อาจจะคาดหวังเกิน หกหมื่น ได้อันนี้แล้วแต่ท่านนะฮะ
ใช่
ครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลองสไลด์ลงมาดู
คนคาดมาอีกหมื่นหนึ่ง
อ่าถูกต้อง
ครับเดี๋ยวลองดูคนที่สองอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อขึ้นคนนี้เขาไม่ได้สายมา เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานะครับ คนที่สามเนี่ยครับ ใครที่รับอยู่เกินจะถูกตัดออกไปแล้ว อย่างคนนี้ครับ เขารับอยู่ไม่เกิน หกสิบเค ชัวร์นะ แต่ว่าเขาคาดหวังประมาณ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า อันนี้ลองไปดีลกันอีกทีหนึ่ง ของคุณจิรพรผมว่าวิธีเนี่ยประมาณนี้
ประมาณนี้
คุณจิรพร happy กับวิธีประมาณนี้ไหมครับ
ก็ค่อนข้างตรงอะค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องคุย negotiate อีกที เพราะว่ามันเป็น outsource อะนะคะ
ต้อง
ก็ต้องฝากคุณจิรพรลองไปเล่นและลองไปโทรหาเขาดู
ย้ำอีกทีนะครับ ทุกท่านถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะทางแบบนี้ตำแหน่งที่ยากแบบนี้อย่าลืมนะครับ นอกจากการที่เรามา search แล้วเนี่ยสามารถเอามาโพสต์ job บนเว็บไซต์ JobTopGun ได้นะ เพราะว่า Database พวกนี้ครับเขาก็จะได้รับหน้าประกาศของเรา แล้วเขาก็จะสามารถกดสมัครเข้ามาหาเราได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
นอกจาก search แล้วอย่าลืมโพสต์ด้วยนะครับ
ใช่ใครมี
ค่ะ
job คล้ายๆประมาณนี้สาย ไอ ที สาย Specialist ที่หลายๆท่านแชร์เข้ามา หายากกับที่อื่นก็ลองมาโพสต์หากันที่ JobTopGun ได้นะครับ
มาโพสต์ดู
จำนวนจะค่อนข้างเยอะอย่างที่โชว์ขึ้นมาเมื่อสักครู่